สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการติดตั้ง driver Arduino นะครับ เริ่มแรกก็ ต่อ Arduino เข้ากับคอมพิวเตอร์ก่อน จากนั้นตรวจสอบว่าคอมพิวเตอร์เรารู้จัก driver Arduino หรือเปล่านะครับ ถ้าหาก คอมพิวเตอร์เรายังไม่รู้จัก Arduino นะครับ ก็ให้ทำตามวิดีโอดังนี้ครับ เข้าไปที่เว็บไซต์ Arduino นะครับ แล้วก็กดเลือกดาวน์โหลดครับ ทำการติดตั้งโปรแกรมที่ดาวน์โหลดมานะครับ ระหว่างติดตั้งอยู่โปรแกรมก็จะถามว่าจะลง driver ของ Arduino หรือเปล่าก็ บอกว่า install นะครับ ตอนนี้ คอมพิวเตอร์ของเราก็รู้จัก Arduino แล้วนะครับ เราสามารถติดตั้ง Arduino เรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็ลองมาทดสอบกันดูครับ ก็ไปที่ไฟล์ example นะครับ แล้วก็เลือกโปรแกรม จากนั้นเซต บอร์ดให้ตรงกับที่เราใช้นะครับ ในที่นี้เราใช้บอร์ด Arduino Uno นะครับ ลองโหลดโปรแกรมลงบอร์ดครับ จาก Arduino ของเราก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ วิธีที่ 2 ในกรณีที่เรามีโปรแกรมอยู่แล้วนะครับ ก็คลิกขวาครับ แล้วก็มันจะถามว่าให้หาบนคอมพิวเตอร์หรือหาบนอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็ให้เราหาบนคอมพิวเตอร์นะ คอม ของเราก็สามารถ ติดต่อกับ Arduino ได้แล้วนะครับ